สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ตัวทำลายล้างครับ เอามากินหญ้าเดิ่นบ้านก่อน จั่งค่อยออกท่งนานะครับ สำหรับน้องทองคำ กระเบื้องสิเหยียบตีนบาด นี่ รถนักเรียนไปแล้ว ไป หญ้าหม่องนี้หมด ย่างไปพุ้น งัวปู่เอาออกไปทางพุ้นแล้วครับ เอาออกท่งแล้ว ทีละโต ทีละโตนะครับพี่น้อง ทยอยทยอยออกไปเรื่อยๆ เป็นเด็กบ้านบ้าน เป็นเด็กเลี้ยงควาย หน้าตากะขี้ฮ้ายปานนี้ สิมีผู้ใดล่ะเข้ามาใยดี บ่มีเลยสักคน เป็นเด็กบ้านบ้าน เป็นเด็กเลี้ยงวัว เนื้อตัวก็ยากจน ไม่มีใครเข้ามาสน เข้ามาสนใจเราเลย นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศ หญ้ายังเปียกอยู่ครับ เพราะว่าหมอกจัดนะครับ แต่ว่าควายงัวพวกนี้กินได้แบบบ่มีปัญหาครับ แต่แพะกินบ่ได้ครับ เดี๋ยวท้องเสีย ต้องท่าให้มันแห้งก่อนครับพี่น้อง แพะต้องท่าให้ไอ้หญ้าแห้งก่อนนะครับ เครื่องตัดหญ้าธรรมชาติครับ เครื่องตัดหญ้าที่มีชีวิต แห่นให้แป้นติละเฮ้ย ย่างไปทีละโต กินให้แป้น ย่างไปไสล่ะ เออ กินให้เกลี้ยงคือทางนี้ นี่ เบิ่งฮอยเพิ่นกินไว้ครับ เกลี้ยงเลย เพราะว่าตอกหลักไว้นะ ย่างไปไสบ่ได้ ย่างไปไสบ่ได้ก็วนกินอ้อมอยู่จั่งซั้นล่ะ อ้อมไปเรื่อยๆ <laughs> จนเกลี้ยง ทองคำ ควายกระเทิน เสียงกินหญ้าครับ ฟังเสียงครับ ฟังเสียงกัดหญ้า บ่มีหยำครับ ตุดตุดลืดตุดลืดตุดลืดไปเลยกัดแล้วก็ลืดเข้าไปลืดเข้าไป <laughs> พอฟังจากเสียงแล้วบ่มียืนหยำเลย ยืนกินไถไปเลยนะไถไปคือเครื่องตัดหญ้านะ หนึ่ง คักขนาด ไอ้หมูอ้วน ไอ้หมูอ้วน ไอ้หมูอ้วนเฮาทองคำครับ <laughs> มื้อนั้นนั่งเบิ่งทองคำกินหญ้านะนั่งเบิ่งในเถียงนะ ไอ้โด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 โอ้ยคือฮอดน้องคือฮอดน้องเอ้ยคือฮอดน้อง <laughs> ไอ้โดคือฮอดน้องครับไอ้โดคือฮอดน้องไอ้โดคือฮอดน้อง ไอ้โดคือฮอดน้อง เขาคือฮอดน้องเขา เบิ่งทองคำก็ยังงงเลยนะ ทองคำว่าอีหยังเนาะทองคำวะ
ทองคำบ่
เออทองคำว่าอีหยังกันน่ะ เออทองคำยืนแนมแบบ ตั้งใจแฮง แนมแบบไอ้บ่กระพริบตาเลย <laughs> อย่าอย่า
ซื้อทองคำเหรอ ใครตั้งวะ
ทองคำควายกระเทินนี่แหละ
เองเหรอตั้ง
โอ้ยไปตั้งกับสิเป็นหยังล่ะ ก็ซื้อทองคำกันยังวะ ไอ้หมูดุกดิก
ถ้าอันเฮาโลแรงขนาด คำล่ามใส่โลแรงลงหนึ่ง ได้หรือยังฉันจะไปแล้วนะ
ไปกับไปที่หลับไปสิเดวะ <laughs> หายดีแล้วหายดีแล้วออกมาได้แล้วไม่ต้องอยู่บ้านแล้วออกมาแล้ว
เดี๋ยวก่อน
เนาะออกมาได้แล้ว
มือสองมือก่อน มึงโดกมึงโดก
โดมันคือหอนน้องมัน
เล็บซักเข้าในมันกระโดดแต่ละเดือนนะ
ไปแล้วไอ้หมูไปแล้ว ไอ้หมูเข้าบ้านแล้วไอ้หมูเข้าบ้านแล้ว นี่ครับ ทองคำเห็นดุกดิก ยืนแนมแบบตั้งใจแฮงเมื่อกี้ ตัวอะไรวะ เพิ่นสิว่าติเนาะ บ่เคยเห็นนะครับ บ่เคยเห็นหมาพันธุ์น้อยๆ <laughs> เห็นแต่บักโด เคยเห็นแต่บักโด บ่เคยเห็นดุกดิก ส่วนดุกดิกอะ <laughs> คางใส่ทองคำ เป็นตาเบิ่งขนาด เล็มหญ้าหน้าบ้านก่อน จั่งค่อยไปท่งไฮ่ท่งนา จั่งค่อยออกไปท่ง เก็บให้เกลี้ยง กินให้เตียน ย่างกินอ้อมอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้กินแบบเป็นหน้าเป็นหน้าไปนะ มันกินไปเรื่อยๆนะ ไถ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 ไปแล้วบัดนี้มันก็มาไถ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 หม่องที่มันยังเหลืออยู่นั่นนะ เนี่ย ปูมาแล้ว ปูสิมาเอาไปออกท่งแล้ว ไป ไปเลยทองคำ ไอ้หมู ไอ้หมู ไอ้หมูยืนส่องเบิ่งเนี่ย เพิ่นยืนส่องเป็นตาเบิ่ง เป็นตาเบิ่งเบิ่ง <laughs> ไอ้หมูอ้วน เออ กำลังคืนฮอดบรรยากาศเก่าๆเด้นั่น บักหมูอ้วนน่ะ ไปอีกแล้ว โอ้ย มาเห็นแป๊บเดียวไปอีกแล้ว หมูอ้วนวะ ครับ อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆ กับน้องๆ สัตว์เลี้ยงคู่บารมีน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ แต่ละโตน่าฮัก น่าฮักพี่น้อง นะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณความฮักความแพงเนาะครับเนาะ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจครับ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อพี่น้อง ฝากช่องไม้ประวันครับ ป๋ามก คนหากินหมานครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เมียบักโดมาแล้ว เมียบักโดมาแล้ว